ไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลนะคะ ถ้าใครต้องการมาติดต่อที่นี่นะคะเนี่ยน้องชายมาซื้อต้นไม้มาส่งน้องชายซื้อต้นไม้ค่ะ นี่
ขายถูกไง อันนี้ตะลิงปิง เนี่ยนี่มาสมาถ้าต้นนี้เอาเนี่ย เดี๋ยวให้เจ้าหงจะขายต้นยืนหุ่นได้แต่ต้นมันงาม
นี่นะจ๊ะ โอ้มีเยอะเลยมีลองกองด้วยนะคะ นี่ไม้ผลนะคะ พาน้องชายไปมาซื้อต้นไม้ เออต้นนี้ต้นเขาเรียกต้นอะไรอ่ะ พานทองอ๋อดอกพานทองเขาเรียกดอกพานทองต้นนี้อยากได้เนี่ย ดอกนี้เขาเรียกดอกพานทองนะคะเนี่ย เอาไปวัดไปวาได้นะดอกนี้เนาะดอกพานทอง อ๋อเขาเรียกชื่อพานทอง เรารู้จักแต่ดอกไม่รู้จักชื่อนะคะ กระดังงา มะนาวแป้นเมือง อือต้นใหญ่ๆหลวงๆนะคะเนี่ย
มันเป็นพุ่มเลยอ่ะ
ต้นใหญ่ๆหลวงๆเลย นี่ต้นมะกรูดนะคะเนี่ย มะกรูดมีหน่วยนะคะเนี่ยหน่วยมะกรูดนะ โอ้ต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยนะ ต้นนี้ใหญ่มากเลยนะ มีหลายแบบเลยนะคะเนี่ย นี่ดอกโชคที่เขาเรียกดอกโชคดอกโชคสงกรานต์ตอนสงกรานต์เข้าไปไหว้พระกันนะคะเนี่ย ดอกโชคแต่ต้นจะใหญ่มากนะคะดอกโชคต้นจะใหญ่มากเลยเมื่อสมัยก่อนมันอยู่ในป่าเนาะ เมื่อก่อนถ้าสงกรานต์ถ้าจากไปวัดไปวาไปหาในป่านะคะเนี่ยเดี๋ยวนี้เข้ามาปลูกกันแล้วนะคะเนี่ยเอากิ่งเอาตอนมาปลูก มีมีอยู่ในร้านเขามีดอกตลอดเลยนะ ในป่าเนี่ยออกดอกออกดอกปีละครั้ง นี่ก็ร้านข้างเคียงนะดอกไม้สวยๆนะคะ โอ้สะระแหน่ดูสิคะสะระแหน่สวยมากเลย ถ้าเราไปปลูกไม่มีเหมือนมาที่เราสวยนะคะเนี่ยสวยมากเลยอะ่ะ ดูสิสะระแหน่ต้น เงียบทั้งเลยสวย อืม ดอกกระถางนะคะเป็นดอกกระถางเนาะ ดอกนี้ก็สวยนะคะเนี่ย อืม หาอากาศเย็นๆ มาการเล็ด ต้นมาการเล็ด รถตู้นี่สวยมากเลยนะ